ข่าวนี้เราอยากจะเล่าด้วยภาพครับคุณผู้ชมที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีพลเมืองดีโทรแจ้งตำรวจนะครับบอกว่าเห็นรถกระบะแต่งซิ่งคันหนึ่ง ขับขี่ไปทั่วเมืองเลยแล้วก็ปล่อยควันดำจนทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนครับ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจสภ.เชิงทะเลจังหวัดภูเก็ตขับรถไล่ล่ากระบะแต่งซิ่งคันหนึ่งที่ประชาชนเขาแจ้งเบาะแสว่าโอ้โหรถคันนี้คือขี่ไปทั่วเมืองขับไปทั่วเมืองแล้วปล่อยควันดำด้วยนะครับจากนั้นตำรวจก็เลยวิทยุแจ้งตำรวจในเครือข่ายเพื่อสกัดจับกลุ่มรถคันดังกล่าวหน้าเทศบาลตำบลเชิงทะเลเจอรถคันนี้จริงๆนะครับก็เลยโบกเรียกขอตรวจหน่อยพอเข้าไปตรวจปุ๊บตำรวจบอกว่าเอ๊ะขอให้เหยียบคันเร่งให้ดูหน่อยสิชาวบ้านเขาบอกว่ารถพี่เนี่ยควันดำมากเลยคุณผู้ชมลองดูกันหน่อยครับว่าดำขนาดไหน เนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าดิฉันเป็นคันสีขาวที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
ครับ
จะจอดก่อนนะคะให้ควันมันหายไปก่อนแล้วค่อยขับไป
ครับ ก็ไม่ต้องบอกเลยว่าเกินหรือไม่เกินหรือยังไงเพราะว่าคันที่ขับตามบนถนนเนี่ย
ตรงมาเนี่ย
หยุดรอเลยอ่ะ
<laughs> ถึงขั้นหยุดอะมอง
ขับรถมานึกว่าเจอสุริยุปราคานะนั่นอ่ะ
มองทางไม่เห็นเลย
ค่ะ
โอ้โหคือไปต่อไม่ได้อ่ะมองทางไม่เห็นนะดำขนาดนั้นนะคุณผู้ชม
เออ
คือตำรวจก็โอ้โหขนาดนี้ไม่ไหวต้องตรวจสอบกันหน่อยนะครับไม่ต้องวัดนี่ก็จะพอรู้แล้วล่ะครับว่ามันน่าจะเกินตามที่กฎหมายกำหนดอยู่แล้วแล้วก็ตรวจสอบในรถเพิ่มเติมนะครับพบว่าไม่มีสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดก็นำตัวคนขับไปดำเนินคดีเรื่องของจราจรนี่คุณผู้ชมดูท้ายรถสิ <laughs> ขนาดเอามือไปแตะแตะนิ้วไปแตะเนี่ยดำติดมือเลยอ่ะ
เออ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะรถยังไม่ได้ล้างหรือว่าเป็นเพราะควันดำที่พ่นออกมาแบบนี้จนทำให้ตรงกระบะตรงนั้นมันดำเนาะ
อืม ผมว่าน่าจะเป็นอย่างหลังหรือเปล่านะ
โอ
ถ้าดูจากควันที่พ่นออกมาแล้วนะครับ
้ ครับ
ก็ไม่แน่ใจว่าโดนปรับไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตามกฎหมายจราจรถ้าปล่อยควันดำแบบนี้ก็ปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ
อืม
กฎหมายใหม่เรื่องของควันดำเนี่ยคุณผู้ชมถ้าใช้เครื่องวัดระบบวัดความทึบแสงเครื่องยนต์ ในขณะที่ไม่มีภาระก็คือไม่ได้เหยียบเครื่องไม่ได้เหยียบเนี่ยนะฮะไม่ได้เหยียบคันเร่งจะต้องไม่เกินร้อยละสามสิบนะครับอันนี้คือกฎหมายใหม่แต่ถ้าเกิดว่าใช้กระดาษตรวจสอบเนี่ยจะต้องไม่เกินร้อยละสี่สิบ
ครับ อืม
อันนี้คุณผู้ชมลองดูภาพแล้วก็ลองตัดสินกันดูนะครับว่า น่าจะเกินหรือเปล่าคือในข่าวไม่ได้มีการระบุว่าพอไปตรวจวัดแล้วมันมันเข้มขนาดไหนเกิน
ครับ เออ
อืม
ร้อยละสามสิบ สี่สิบตามที่กฎหมายกำหนดหรือไม่
น่าเสียดายเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเราเห็นเข้มขนาดนี้เราอยากเห็นตัวเลขเหมือนกันนะ
นะ
อ่า
ว่าถ้าเกินเนี่ยมันเกินเท่าไหร่นะเออ
นั่นนะสิ
ค่ะ ก็คือการทำงานของตำรวจเนี่ยต้องไปทำกับเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
ที่จะต้องไปดูว่าการปล่อยควันควันออกมาเนี่ยค่ะ มีลักษณะออกมาดำขนาดนี้เนี่ยมันเกินค่ามาตรฐานที่กำหนดเอาไว้หรือไม่ด้วยนะคะ
อืม